เอาละครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิว อุปกรณ์สำหรับไม้น้ำอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือนี่เลยครับ มาสดๆร้อนๆ พัดลมปรับหน้าตู้นะครับสำหรับคนงบน้อย เป็นมือใหม่แล้วกันนะครับ ไม่อย่าเรียกว่างบน้อยเลย เรียกว่าเป็นมือใหม่เริ่มต้นด้วย การประหยัดประหยัดก่อนนะครับ ไม่มีเงินซื้อ chiller นะครับสำหรับการปรับอุณหภูมิน้ำ อุณหภูมิน้ำสำคัญอย่างไรนะครับ ก็คือสำหรับพืชบางชนิดนะครับ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีในอุณหภูมิน้ำประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศานะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านเราไม่ใช่ห้องแอร์ อุณหภูมิอาจจะร้อน ก็จะทำให้ น้ำค่อนข้างร้อนนะครับ อุณหภูมิน้ำก็เลย สูงกว่า ยี่สิบแปด องศา ทำให้พืชในตู้ไม้น้ำของเราอาจจะเจริญเติบโตได้ไม่ดี มากนักนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เลย
ครับสำหรับด้านในของเขานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตามภาพเลยครับ จะมีพัดลมอะแดปเตอร์ครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวน็อตตรงนี้ครับ เอาไว้ไขสำหรับยึดตู้ครับผม ตัวพัดลมทำจากพลาสติกครับ แล้วก็จะมีตัวไขตรงนี้ครับ เอาไว้ใส่ในตู้ได้เลย อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ของเขานะครับ เป็นตัว ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ป้องกันการโดนไฟดูดได้นะครับ
ว้าว
นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราดูอุณหภูมิของตู้นะครับ อุณหภูมิของตู้นี้ ก่อนที่เราจะติดตั้งพัดลมนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ พอดีภาพมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ เอ่อ อุณหภูมิของตู้ที่เห็นตอนนี้ ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบ องศานะครับ อันนี้คือไม่มี chiller แล้วก็ไม่ได้ติด ห้องแอร์อะไรนะครับ มาดูการติดตั้งนะครับ สำหรับการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ไขตัวคลายล็อกออกนะครับ จากนั้นก็เอาไปใส่ที่ขอบตู้ พอดีตู้ของผมเป็นตู้ สิบแปด นิ้วนะครับ มันเลยไม่มีพื้นที่มากพอที่จะ ติดไว้ข้างตู้ แต่ขอแนะนำว่าติดไว้ข้างตู้น่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ แหงนพัดลมขึ้นประมาณ สี่สิบห้า องศาเพื่อให้พัดลมมันเป่าหน้าบริเวณผิวน้ำได้มากที่สุดนะครับ ครับผม จากนั้นก็มากดสวิตช์เลยครับ สวิตช์เปิดปิดนะครับ จะมีทั้งหมดสองระดับนะครับ อันนี้ลองเปิดระดับแรกให้ดูนะครับผม
ไฟเบอร์หนึ่งครับ จะประมาณนี้ มาอีกระดับนึงครับ ก็จะแรงขึ้นเป็นเบอร์สอง
ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งนะครับ ประมาณเดี๋ยวผมจะเปิดทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมง แล้วเราจะมาติดตามอุณหภูมิกันนะครับ ว่า อุณหภูมิเขาจะลดลงได้จริงหรือเปล่านะครับ เอาละครับ ก็มาดูอุณหภูมิกันนะครับ นี่เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมง อุณหภูมิของเขาก็สามารถลดลงมาจาก สามสิบ องศาเหลือประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาได้นะครับ อุณหภูมิสามารถลดลงได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาขึ้นอยู่กับขนาดตู้ของเพื่อนๆนะครับ แต่ข้อเสียของเขาเลยก็คือ มันเสียงดังไปนิดนึงครับผม อาจจะเป็นการรบกวนได้ครับ
อ่าครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับไอ้เจ้าพัดลมตัวนี้นะครับ พัดลม สำหรับปรับอุณหภูมิน้ำนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจสำหรับใครหลายๆคนที่ งบประหยัดนะครับ แล้วก็เริ่มต้นสำหรับเป็นมือใหม่ในการปลูกไม้น้ำนะครับ แล้วก็กำลังมองหา เครื่องมือที่ใช้ปรับอุณหภูมิน้ำอยู่นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันหน้าเราจะไปทำอะไรกันใหม่นั้น เดี๋ยวไปพบกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย